โบไปโบไปเติมมาเติมมาอย่ายอมตัด
สาม
จังหวะเลย
เดี๋ยวกูอยู่ข้างหลังมึง
เบนหลังเบนหลังเบนหลัง
เบนหลังเบนหลัง
เวทไว้เวทเวทแตกไว้ภูมาภูมามา
พยายามยิงบนหน่อยนะมันแอโร่ถึงนะ
เดิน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 ขึ้นไปเดินไปตรงหลักติดขวาไว้ตรงหลักติดขวาไว้ไหนเราผมขึ้นไปได้ป่ะ
ได้เดินมาเดินมานั้นหมดแล้วเนี่ย
ไหนเรากดพานาเซียอ้อมขวาไปกดพานาเซียอ้อมขวาไปเร็ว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 กดพานาเซียอ้อมขวาไป
ไอ้สองสองใครนั่นมามึงต้องดันเข้าไปเอาไหนลงไปสองให้เราขึ้นดันมาแล้ว
เบนหมดเบนหมด
ไปไหนกันตามขึ้นไปหน้าสองเร็วเร็วเร็ว
เดินกันมาดิวะข้างหลังอ่ะ
แตกมากแตกมาก
เดินมาเดินมา
เดินมาเดินมาเดินมาเดิน
มันดึงไปไหนวะหลัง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 เข้ามาเลยเข้ามาโบเลยเข้ามาโบเลยตอนนี้รัวแล้วเข้ามาโบเลยนะเข้ามาโบเลยเอาโบตัวหน้าโบ
เงียบ
เออโบไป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 
หลังอยู่หลังไหนนี่ลงหลังอยู่หลังไหน
ตรงหลังเติมมาตรงหลังเติมมาตรงหลังเข้ามาตรงหลังเข้ามา
มาผ่าน
ไอ้หนึ่งหวานไปหนึ่งเฮ้ยไหนมันสายหมด
ออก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 ไปเลยข้างหลังคนนึง
ลงแล้วถึงลงแล้ว
ไหนมันจะหมดแล้วนะ
ลงแล้วถึงลงแล้ว
ตายได้ปะได้ปะ
ได้ได้
โบอยู่
สองหน้าบ้านเป็นไงทุกคนบอกหน่อย
อยู่สองไม่รู้เข้ามาเล่นกับพวกมึงเนี่ยที่ไหนบอยอยู่
เติมมาคิวสองเติมจากหน้าบ้านเข้าไปเลย
เติมเติมไม่ได้ติดสอโบเสา
เฮ้ยเจอเบนพอดีว่ะโทษโทษโทษ
มันหมดมันหมด
เฮ้ยมันหมดหมด
มันหมด
หมดป้าเบนหมดป้า
หมดหมดหมดเฮ้ยน้องอาร์มน้องอาร์ช้อนตูถอยถอย
เฮ้ยไปยิงเลยยิงเลยยิงเลยถ้าเอาเบนหมดแล้วยิงเลย
เออเบนมันจะหมดนะเบนมันเข้าหนีเข้าไป
พี่ลูกกบ
โบโบโบ
โบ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 
โบลงไปนะ
ล่วงหมดอ่ะ
โบสวน
มันมันโบสวนนะมันโบสวนนะปั๊มหน่อยนะ
ปั๊ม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 
ปั๊มไม่ทันปั๊มไม่ทัน
ข้างมันมันโบวิ่งข้างมันมันโล่ไว้โล่ไว้เต็มที่ขาตัวเองพอ
โอ้ยเอ้ยกดชื่อดิชื่อชื่อดิ
ลูกไหนเดี๋ยวสองตัว
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายดอมปิ้นดอมปิ้น
เอาหน้าวับก่อน
หน้าวับ
หน้าวับก่อนหน้าวับเอ้า
พี่พี่ตั้ง
ไว้เร็ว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 
ตั้งเสาทันเปล่า
ตั้งเสาตั้งเสา
ไม่ทันตอนเนี้ยตั้งเสา
โบสดไปโบสดไป
ไม่เป็นไร
โบอยู่โบอยู่โบอยู่
เฮ้ยมันมาหากูแล้วไอ้ตู้ไอ้โอ้ย
ตีไว้เพื่อน
เฮ้ยโบกดน้ำมาไปหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เตียนมาตีหลังวะหน่อย
เหมือนมันคอแล้วไม่รู้
หมดยางหมดยางหมดยาง
บอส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 เลยนะหมด
ล่วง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 
พอแล้วพอแล้ววิ่งเข้า
มาตรงนี้มาตรงนี้
พี่พี่หนึ่งรับเดียวด้วยพี่ ตัวไหนวะพี่ตัวพี่อ่ะ
โบมากดโบกดโบเรื่อยๆกดโบเรื่อยๆแอโร่ตัดมาหน้าไหนด่วนเลยแอโร่ตัด
เอ้ยลงสูงเอ้ยลงสูง
เมดิโอเมดิโอ
ตกอยู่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 
เอาเมดิโอหน่อย เออใจเย็น
หลังข้างหลังกำลังจะเข้านะ
ข้างหลังไม่มีอะไรข้างหลังไม่มีอะไรไม่ต้องกระโปรงเลยข้างหน้าเลยข้างหลังไม่มีอะไร
เฮ้ยไป
เลยข้างหน้า
เออเล่นก่อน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 
ไปเลยข้างหน้าข้างหลังไม่มีอะไร
คนคนอยู่มาได้แล้วตัวนึง
คนคนหน้าคนหน้าเสาไว้คนหน้าเสาเราไว้คนหน้าเสาเราไว้โบไปโบไปปั๊มไปด้วย
เสามันเดินมานะเสามันเดินมานะ
ร่วงหมด
ไปพี่หนึ่งว่ะ
ร่วงหมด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 ไอ้โรตัดมาเยอะไอ้โรตัดมาเยอะเข้ามาโบไม่ได้เลยเข้ามาโบไม่ได้เลยเออหายหมดหายหมดเข้ามาโบไม่ได้เลยขยับเสานะขยับเสานิดนึง
เดินเดินเดินลุก
พี่นุ๊กจะเลยอย่าลึกนะอย่าลึกนะ
เออนิดเดียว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 
พี่นุกลากขึ้นมาได้ปะ
ทหารหน้า
ไอ้โลไอ้โลรัวไอ้โลรัว
ไอ้โรตัดขึ้นมาสูงไอ้โรตัดขึ้นมาสูง
มันโบชิงไป
ไหนร่วงหมดไหนร่วงหมดไหนร่วงหมด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตอนไหน
ยัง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 เยอะมาก
เอาฝั่งกูกูไม่ไหนกูไม่กูไม่ขึ้นมา
มาขึ้นกูมาขึ้นกูมา
ไหนเข้าหมดเลยไหนเข้าหมดเลยไหนเข้าหมด
เดิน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 
โบหมดเลยไหนโบหมดเลยไหนโบหมดเลยไปขึ้นมาไปขึ้นมาตรงหลักไปต่อมเวสต่อมหนึ่งมาต่อมหนึ่งตัดเวสไปก่อนตรงหลักต่อมหนึ่งตัดเวสไปก่อน
ลึกลึก
เออเอามา
อย่าไปอย่าไปโบเสาโบเสา
โบเสาเฮ้ยเกี่ยงขวาล่างเกี่ยงขวาล่างโบโบมา
ตั้งได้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 
ตั้งก่อนตั้งก่อน
ไปข้างหลังเดินไปเยอะข้างหลัง
ตรงหลังตายว่าขึ้นมาไหนขึ้นมาช่วยบอลนี่ไหนขึ้นตรงหลังขึ้นมาช่วยบอลนี่
มันมันไม่ได้โบเสานะ
โบเสา
เว้นหน่อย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 
โอ้ยใครตายเติมมาเข้าหลังมัน
ไหนก็ไปไหนเราเข้ามาไหนก็โบตีมาโบตีมาเรื่อยเรื่อย
มันมันไม่ได้
ไหลเข้าไป
พี่นุ๊กพี่นุ๊กพี่นุ๊กเดินเดินหน่อยได้ปะ
เฮ้ยเข้าเข้าแม่งเลยลุกไป
ใครตายใครตาย
เลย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 
ไอ้เดินมาเดินมาเดินมา
เดินลงมัน
แหลกแหลกอยู่แหลกอยู่
ใครตายเติมเลยนะ
ตายเติมมาตายเติมมาเร็วเร็ว
เติมข้างหลังมันได้นะ
มามาตรงหลังมาหยุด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 กดไปนะเบรก
เฮ้ยมันมันโบตรงมันโบตรงบั๊ก
ไหนไหนเข้าไปโบไหนมันอีกแล้วโต
ส่วนตัวส่วนตัวเว้ย
กูบ้า
เฮ้ยเท้าเท้าไปลงเลยเท้าไปลงเลย
สุดได้
ฉีกมาเล่นขวาเท้าไปลงเลย
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
โบโบสวนไปเลยโบสวนไปเลยอันเจออยู่ใกล้ๆอ่ะ
อะไรวะบอกให้ฉีกเล่นขวาดิฮันเตอร์อะ
ไหนเราหลุดบ้านไหนเราหลุดโซนบ้านไปโบตรงหลังหน่อย
ดูดู
เทไปโบตรงหลังมัน
ไหนเดินได้นะ
ไม่ได้วะ
ไหนไม่เหลือสองตัว
ขอขอกูมาตรงหลังไหนเราหน่อย
ปักปักปักลงหลังมันจะหมดแล้วพี่ไหนเราอยู่เยอะ
มอนเตอร์เข้าหลังประตูหนึ่งนะครับ
หมดไหม
กงมากงมาหลังกงมาหลัง
ไอ้ตรงนั้นหมดไหม
หลังเดินมาเลยนะเพื่อนไม่เยอะเพื่อน
ลง หลังไม่กี่ตัวแล้ว
ส่งเข้าหลังทั้งคิว
ผมเขาหลังเต็ม
หันกันมาได้หันกันมาได้ปะ
ได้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 ลงหลังลงหลังไหนไหนไหนกลับมาไหนกลับมาเพื่อนไหนกลับมา
ไหนหันที่บนไหน
วับวับเรื่อยๆวับเรื่อย
เราไม่มีวีเลยเหรอวีตายหมดเลยเหรอ
เล่นเล่นเติมได้เติมได้เติมง่ายเติมง่ายไม่มีระเบียบ
โกหมดโกหมด
เตอร์ปิดเดี๋ยวเตอร์ปิด
ได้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 ไม่เป็นไรเติมมาเติมมาเติมมา
มอนเตอร์ปิดหน้าประตูอ่ะแต่ว่าวิ่งได้กระชากได้กระชากได้
สองเลยเนี่ย
ไปโบไปโบไปให้มันเข้าไปเดินเม
โบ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 มันก็ได้อยู่
อุ้ยเฮียอะไรวะ
ไอ้โรถมาไอ้โรถมาไอ้โรถมา
มันไม่มีอะไรแล้วไอ้โรยโลไม่อยู่แล้ว
ตัวหลักมันไปตั้งแต่กงแล้วเหรอ
แต่งั้นงั้นเติมมาปิดหน้าบ้านเติมลงมาปิดหน้าบ้านขอวับเยอะนึงมันดับดิ เติมมาปิดหน้าบ้านเร็วๆเติมมาพร้อมกันได้ปะ
เชี่ยแหลกไปแล้ว
ไอ้บ้านใครใครเริ่มจะโมกับมันอยู่อ่ะบีวิงบีวิงแล้วโอ้โหตรงหลักเดินเข้ามาหมดเลยนุ๊กตรงหลักเดินเข้ามาตรงตีนอ่ะ
ฟังกูนะมึงฟังนะใจเย็นนะเว้ยมารวมกันตรงที่รวมมารวมกันตรงที่รวมเร็วๆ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 เร็ว
โค้งล่างโค้งล่างโค้งล่าง
โค้งล่างเนี่ยโค้งที่สองเนี่ยเร็วๆกลับมาไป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 เว้ยถอยมาเว้ยถอยมา
เติมมาก่อน
หวยไม่ได้ตั้งนุ๊กมันก็เติมประตูหนึ่งเราไม่ได้ตั้งถ้าจะตั้งต้องไปตั้งขวา
ไปขวา
ไปไปเลยขวา
อยู่
โบเสาโบเสาโบเสามาโบเสาโบเสาเดินลงโบเสามาโบเดินลงโบเสามา
เวทนำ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 
เว้ยมาเว้ยมาโบเสากดโบเสาดีๆกดโบเสาดี
หันหน้าอยู่หันหน้าอยู่เพื่อนตกอยู่มันตก
ๆล่วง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 
ลากไปเลยนุ๊ก
เฮ้ยกูหลอนอีกแล้วเนี่ย
มาเซียเดิน
เอาโบเสาโบเสาได้แล้วเอาได้แล้ว
เวทเวทเวทหน้าวาไปด้วยเวทหน้าวาไปด้วย
แดงแดงเยอะแดงเยอะล่วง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 
ไอ้ที่สองไอ้ที่สองมาน่ารักไอ้ที่สองไอ้ที่สองบีเอสมาน่ารัก
ตกเยอะน้ำตกเยอะนะ
แดงเยอะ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 
กดโบเสาไว้กูไม่ไหนเรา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 เพื่อน
เติมเยอะเติมเข้าหลังเยอะ
เร็วเร็ว
สวยสวยเซฟตี้ให้ผม
เดิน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 อีกเก้านี่ตายหมดแล้วเนี่ย
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
เฮ้ยโหแกะมาไล่สูตรเรียบร้อย
แกะเข้าหลังอยู่สวยสวยพี่นุ๊กปิดแล้ววะพี่นุ๊กหันไปปิดแล้ววะ
ไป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 
เออ
สวยสวยเออ
โบวับโบวับโบวับเป็นที่ตัวเองเพื่อน
เอฟซีขาตัวเองไว้โบวับไปทีโอลงมาเลยไปทีโอลงมาเลย
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันโบ
เซียเดินกดมาเซียเดิน
ฉีกเล่นเลยฉีกเล่นเลยตรงหลังฉีกเล่นแล้วหาจุดที่เว้ย
มันไม่ต้องรวมเพื่อนมันจะไม่มีบางกี่แลนเออไปอยู่ซ้ายขวาได้เลย
เฮ้ยปัดพีหน่อยปัดพีใส่หมดรับหน่อย
หมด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 เดินออกบ้านเลยเดินออกบ้านเลยเดินออกบ้านเลยแบบเท่ๆช่างแม่งเลยที่โบสองตัวน่ะกูไม่ตายหรอก
ออกไม่ได้
เราไปสองเสา
ถอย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 
ชาวเยอะชาวเยอะชาวเยอะ
เออชาวไปเยอะ
หมุนจอเล่นดีๆนะติดคาบ้านะใครใครใช้ดาต้า
มันจะเอาเข้ามาชาวนะ
มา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 
วิตา
กูมาหน้าไหนหน่อย
แอดเราตาย
ใจเย็น
กดใหม่แล้วกดใหม่ได้กดใหม่ได้ไม่เป็นไรค่อยๆเล่น
เฮ้ยดีแถบดีแถบไว้ดีแถบไว้
ไอ้ไหนติดใบเยอะเพื่อนเอาเสียหน่อย
มาหน่อยมา
เสียหน่อย
กูบ้าเลย
เว้ยขยับขึ้นมาสูงได้เว้ยขยับขึ้นมาสูงได้
ตายพอเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
มาผู้บ้าเยอะผู้บ้าเยอะ
มันมันจะลั่นติดใจไอ้รถตัดมาไอ้รถตัดมา
ล่วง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 
บ้าเยอะผู้บ้าเยอะผู้บ้าเยอะกดปั๊ม
ไอ้รถตัดมาไอ้รถตัดมาไปด้วย
โดนใบโดนใบแก้แก้แก้ปัญหา
แก้แก้ไปแก้ไปหน่อย
กดมาเสียกดมาเสีย
เล็กไป
ได้กดมาเสียได้กดมาเสีย
หมดหมด
แก้แก้
หมดมึงใจเย็นใจเย็นไปที่โอ้
ใจเย็นใจเย็น
สูวิ่งสูวิ่งเขาไม่ได้สู
เฮ้ย ชาวชาวชาว
วิ่ง
ไม่ตั้งห้องไม่ตั้งห้องไม่ตั้งห้อง
ไม่ตั้งห้อง
ชาวหลอด
คิวสองคิวสองฟังไหนคิวสองฟัง
ชาวหลอดแล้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 ว
หมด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  มันมันมันเกาะเสาไปตรงเสาพี่นุ๊กแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชื่อใจตายอยู่แล้ว
แอดลบหน่อยแอดลบหน่อย ชับแถบด้วยหน่อย
อย่าอย่าเดินไหนอย่าจะออกไปไกลออกไปไกลเดี๋ยวมันเดินไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไกล เอา
ไอ้ดิทุบ
ไม่เอาที่ทุบ
พันเรา
เสาไม่เอาต้องตันเสา
ไอ้เหี้ย
พอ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 อยู่ตรงนี้พออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เอาไปช่วยแล้วเป็นอะไร
อยู่ตรงนี้
ตายหมดเว้ย
ช่วยแล้วเป็นอดีต
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมีมีมีคนเข้ามาแล้วมีคนเข้า
มาเต็มมาเต็ม
ช่างมันช่างมันช่างมันเรา
มาทั้งคันมาทั้งคันมาทั้งคัน
ถูมาไหนถูมาไหนบ้านแต่ช่างมันไม่ใช่ประเด็นหลัก
เออเออเรามาเรามาเล่นเพื่อนมาเล่นโซนอย่างเดียวเพื่อน
ไอ้บอกว่าแกะสูตรสูตรได้นะพี่ถ้าเราจะไม่ไม่ไม่ผ่านโค้งนี้หรอก
มันมีคนมา
แตกแตก
มันไม่ผ่านโค้งนี้หรอก บอกความดิถ้าจะเอา
เหมือนมันโดนดิสทูบดิสทูบตามตูดด้วย
เออ
อยากได้เหรอตัดแหวนน้ำไอ้เหี้ย เอาแหวนดอกไม้ไปก่อนพวกมึงอ่ะ
ขอวิลามยังขอวิลามยังพวกมึงอ่ะ
เออ
ขุดด้วยนะขุดด้วยขุดขุดตามกำแพงนะ
โบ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 ส่งน้ำกดชนแก้วเพื่อนชนแก้วเพื่อน
รันในบีหน่อยรันในบีหน่อย
ลงเล็กเยอะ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 
หลอดแล้วหลอดแล้ว
ใครโคตรซ่าเลยเหี้ย
หลอดแล้ว
ไม่ออกนะไม่ออกไม่ออกไม่ออกนะ
ไม่ออกไปรับ damage ไม่ออกไปรับ damage
มันบัง damage เพื่อนนะมันบัง damage เต่านะคิวสองอ่ะ
คิวคิว
มันบัง damage เต่านะที่จะออกไปข้างหน้า
จะไม่ได้เว้ย
ดิเจ้ามาแล้วดิเจ้ามาแล้ว ไอ้เหี้ย
มาดีมาดีแม่มาดี
เฮ้ยพอพอ
เฮ้ย
พอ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 แมวพัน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 
พอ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 เลยนะพาแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูชื่อหัวคิวให้ดีนะคิวสองถ้ามีใคร
ที่สอง
เรียกที่เห็นนะ
ที่บ้านที่สองเฮ้ยโบโบโบ
โบนี่โบนี่โบนี่
ที่ไว้ที่ไว้โบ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 ไม่โบไม่เป็นไรหลุดไม่เป็นไรหลุดไม่เป็นไรใจเย็นบีเอสเคลียร์หน่อยบีเอสเคลียร์หน่อยบีเอสเคลียร์ในดงหน่อย
ชื่อหัวคิวอยู่ห้องพีเอสห้องเนี้ย
เพื่อนแล้วเดี๋ยวแล้ว
มันเรียกมันเรียกมันเรียก
ตรงไหน
อันนี้จะเรียกมันจะเรียก
ตรงไหน
ไม่เน้นนอนพื้นปะ
ในหินในหินในหินช่างมันไหนไหนอยู่กับที่ไหน
นอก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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรียกไม่ได้
เอาบีเอสเคลียร์ไปบีเอสเคลียร์ไป
มันอยู่หลายตัวนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมดิโอมาเมดิโอมาเฮ้ยโบไปโบไปไม่ต้องสนโบไปไม่ต้องสนโบไปไอ้นี่ไอ้ปั๊มปั๊มปั๊มด้วยปั๊ม
เมนทอนเมนทอนด้วย
โบไปก่อนโบไปก่อนในในดงอ่ะบีเอสเคลียร์ในดงบีเอสเคลียร์เอาในดงให้บีเอสเคลียร์เอา ไอ้ตัวเดียวไฮนาเก้นอ่ะให้บีเอสเคลียร์เอาเฮ้ย
เฮ้ยหลังหลังหลังโบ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 
วิ่งวิ่ง
เฮ้ยโนอาเรียกหลักได้ไงวะ
มันไปเรียกเราหลังเราได้ไงวะ
ไปเติมไปเติมปั๊มเติมปั๊ม
วิ่งเหรอพี่
ว่าแล้วเหี้ยแม่ง
วิ่งวิ่งวิ่งไม่เล่นไม่เล่น
โอ้สองก็เรียกหลังไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับกลับกลับ
มันเรียกหลังของกิวเลยมันเวทมันเวทไอโลไว้
เฮ้ยกูมาให้หน่อยเออเวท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 หน้าไหนไว้เวทหน้าไหนไว้ให้มันมาให้มันมาให้มันมา
กับเบิร์ดกับเบิร์ด
กูบ้ากูบ้ากูบ้า
ครับครับ
ตายเอาเชี่ยอะไรตายเอาเว่หมดเลยวะ
เฮ้ยใครโดไปวิ่งเข้าไป
เฮ้ยมึงเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไอ้โดเล่นเล่นกับเพื่อนเลยครับ
เช้าเช้าขึ้นไปสู่วันนี้ได้ป่ะมันยังมีคนเวทได้เลยอ่ะ
ไฮโดเขาไม่อยู่ทีเอส
เฮ้ยคาปูล่าเสาออกไปหน้ารูได้ป่ะ
ไม่เอาไม่เอานุ๊กมัน
ไม่เสี่ยงเสี่ยงไปว่ะพี่นุ๊ก
รอรอรอ
เล่นอย่างนี้ถ้ามันบุกไม่เข้าเดี๋ยวมันย้ายถ้ามันบุกไม่เข้าเดี๋ยวมันย้ายเราควรจะหาหลัง
ซ้อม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 
ซ้อมหน่อยซ้อมหน่อย
มันโบพี่นุ๊กไม่ได้ไม่ได้มันโบเสามันโบเสา
เออเออเอาไปเอาไป
กลับมากลับมา
ได้เนี่ย
กลับมา
มันตีไม่ทันแล้ว
เหลือน้อย
มันตีไม่ทันแล้ว
รักมา
แต่เราก็ไปบ้านไม่ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันตีไม่ทันแล้ว
ชาวไป
เอาไปเอาไปเฮ้ยพี่เราโดนเวทอะตอมไปสุดแรงหน่อยตอมไปให้มันสุดแรงหน่อย
เว้นหนึ่งเว้นหนึ่งแล้ว
อย่าอย่าไปบังหน้าเสานะมันบังนะ
อย่าบังอย่าบังหน่อยจะแท็กออกไป
คนขอขอคนคุมหินคนนึง
ขุดขุดหน้าเสาคนนึงขุดหน้าเสาคนนึง
เฮ้ยมันเดินเข้ามาแล้วเนี่ยโบนี่โบ
โอ้ยเฮียมันโบนหวา
ต้นต้นโปรตัดเมฆมันให้อยู่นะ
ไหนหลุดไปน่ะ
ที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวที่หนึ่งล็อกเลยบ้านวิ่งนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมไปเข้าบ้านเลย
ดำแล้วปล่อยมันดำแล้วมันดำแล้วปล่อย
เวทขึ้นมาสูงไว้
อย่าตายเว้ยเพื่อนมันกดธงไม่ได้นะ
ขุดหน้ารูคนนึงขุดหน้ารูคนนึง
โอ้มันมามาทั้งพันเลยว่ะ
มุนมุนมุนเล่นมุนเล่น
เฮ้ยวิสาเราจะไปตายฟรีไม่ต้องขึ้นแล้วพอพอพอมันเดินเข้ามา
มันตีไม่ทันแล้ว
เฮ้ยหลังไหนเลย
ตั้งห้องไว้
หลังไหนเลยมันลงมาข้างล่างให้หมดเลยลงมาขวาให้หมดเลยมาหลังไหนหมดเลยแล้วมันสแต็กหลังไหนเอา
เฮ้ยพี่นุ๊กพาเราไปไหน
ไม่ทันครับ
ไอ้โล่
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วโบโบโบ
ล่วงล่วงล่วง
ล่วงล่วงล่วง
ไอ้โล่หน่อยเพื่อนไอ้โล่หน่อย
เอโอมาเอโอมาไอโลมาเยอะไอโลมาเยอะ
คุณคุณคุณ
ด้วยขุดด้วยนะในดงขุดด้วยในดงขุดด้วยนะ
ขุดไว้
คุณหน่อยคุณหน่อยพี่คุณหน่อย
ขึ้นไป
เรื่อยๆขุดเรื่อย
คุณตามคุณเดินลงเล็กเดินไปลงเล็กไม่ทำอะไรอ่ะคุณตามเดินไปลงเล็กเด้
เออ
เอออยู่หน้าลงเล็กมา
เฮ้ยติดใบเยอะติดใบเยอะติดใบเยอะ
เฮ้ยปั๊มปั๊มปั๊มมันโบสวนมันโบสวนมากข้างหน้าเราไอโลผ่านมาดิไอโลผ่านมาดิ
เออ
เดี๋ยวไม่เจ็บไม่เจ็บ
เวทเยอะเวทเยอะเดี๋ยวมันก็เวทตายพี่เนี่ยเฮ้ยเลือกเลือกปั๊มปั๊ม
ปั๊มไหนปั๊มเราด้วยปั๊มเราด้วยปั๊มด้วยกดชิปเราปั๊ม
ตายสู้ตาย
เฮ้ยแสนแสนไหนหน่อยนี่แสนไหนหน่อยแสนไหนหน่อย
ไหลหลังไหลหลังไหลหลัง
เยอะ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 
ตัวเดียวทั้งมันตัวเดียวไม่ต้องมันเจ็บเจ็บเจ็บกังวล
ตายรัวตายรัวตายรัว
ตายตายหมดตายหมด
ตายหมดตายหมดตายหมด
ตัวเดียวทั้งมันสโตนมันไว้สโตนมันไว้ไอ้ที่หลุดไปอะสโตนมันไว้พอ
เซฟตี้ตัวเองไว้เฮ้ยเซฟตี้เพื่อนหน่อยถ้าเพื่อนโดนหน่อย
รถเอ็กซ์ไหมรถเอ็กซ์ไหนมันเออ
มาไม่ถึงมาไม่ถึง
เอสเอสไหนหน่อยเอสไหนสองไหนสอง
เกียบปั๊มจะหมด
แก้ใบแก้ใบบีเอสแก้ใบไอเคลียร์ไหน
เฮ้ยคิวสองมึงไปเคลียร์ไหนในดงหน่อยดิคิวสองไหน
มีมี
คนนี้ไม่ได้โบสาวไปเคลียร์ในดงหน่อยดิดูเลยดูเลนเลยเนี่ย
หินรูดตัวหนึ่งอ่ะ
ยันโนเข้านะ
เซฟตีเซฟตัว
ผมอยู่ผมอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไป
ขุดด้วยนะขุดด้วยนะ
หินตัวนึงเว้ยนุ๊ก
มีคนดูว่ามีคนดูว่า
มีมี
ไปโบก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 
เอาพี่เอาพีไป safety ตัวอ่ะ
ผมอยู่หิน
มาโบเสามาโบเสา
สองไปเคลียร์คิวสองไปเคลียร์ในดงไว้คิวสองไปเคลียร์ในดงไว้ที่เหลือตายหมดตายหมดตายหมดอย่าหยุด damage เพื่อน
โบไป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 
เว้ยมาเหมือนเดิมร่วงหมดร่วงหมดร่วงหมด
เฮ้ยไอ้ไอ้หัวคิวสองจะตายนะ
ตามพันตามพันไอ้พี่พี่วิ่งตูนตามพันดิ
กดสลับไปดิไอ้เหี้ย
ตามไม่ได้หรอกไม่เป็นไรนะไม่ไม่งั้นเราก็ดีเตอร์ก็ได้นะจริงๆแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยสู้มาดิสัตว์วัดก็วัด
ไม่สู้สู้แต่ตาม
อ่ะวัดก็วัด
วัดก็วัดไอ้เหี้ย
มามาหลังนี้ละมา
เล่นเต็มที่เลยดิ
เออมาปั๊มปั๊มปั๊ม
เฮ้ยเต็มที่หินเลย
เฮ้ยกูมากูมาไหนเรากูมาไหนเรากูมาไหนเรา
หน่อยดิเฮ้ยเหมือน
ใบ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 
เอาหน่อยเอาหน่อยไม่ไอสัตว์อยากจะมาทั้งพันก็มาหลังเนี้ยมาเอา
ไม่ไม่จะขาด
ไอ้ดูหินไหม
มีคนดูหินไหม
ผม
โบเร็วๆหน่อยโบ
เบทีโอหน่อยเบทีโอหน่อย
มีคน save หินไหม
มีผมผม
โอเค
เฮ้ยไหนไหนไหนปั๊มหน่อยไหนปั๊มหน่อยโดนโบ
ไปปั๊มด้วย
อะไรเดียว
โบโบโบปั๊มด้วยโบปั๊มด้วยโบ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 
เอาดิมึงมาดิมาดิสัตว์เอาโบไป
รอมันไหนไหนสายปะ
ขวา
มาเซียไหนมาเซียไหนคนมาเซียไหนคนมาเซียคนละที
ไอ้ไอ้ไอ้ขวาน
จะแตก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 
ขวานดูข้างหลัง
โบไปโบไปโบไป
จะแตกจะแตก
ดูในหินดีๆอย่าให้เรียกชื่อเปเปอร์เปเปอร์กับ
มามาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
หลังเยอะเปล่า
เฮ้ยสองมึงไปเคลียร์ข้างหลังไหนไหนหลังเสาหน่อยสองมึงไปเคลียร์หลังเสาหน่อยเบียร์ไปเคลียร์หลังเสาหน่อยดิ
หินหินเยอะไปเยอะไป
ทำไมวะไปเคลียร์หลังเสาหน่อยดิ
โอเค โอเคโบไปโบไปเติมมาเติมมาอย่ายอมตัด
สามเข้ามาเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหวป่ะ
มันมัน
เอาไอ้เหี้ย
แต่มึงก็มึงโบไปก่อนโบโบหมดทีนี้แล้วไปเกียร์หินได้อยู่
มาดิ
เออมามามา
ห้าสี่
ไหวไหวไหว
ไม่วัดนะขอไม่วัดนะ
กูจะวัดอ่ะวันนี้ตัด
หินไหวป่ะหินไหวป่ะพูดหน่อย
ได้ได้
หินเยอะหินเยอะ
คิวสองคิวสอง
เยอะหินเยอะ
หินเยอะพี่นุ๊ก
คิวสองหินคิวสองหินเขารอบอหิน
ฟังนะ
โบโบโบเร็ว
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่มีประโยชน์พี่ตูน
เออใช่
ไปไป
วิ่ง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 
ถ้าโดนโบอ่ะ
มีหินหรือเปล่า
ฟังกูนะฟังกูนะไหนเอาเอาเอาตีไปเรื่อยเดี๋ยวกูจะเรียกอีกทีนึง
อันโนมาด้วยอันโนมาด้วยอันโนมาสอง
ขอวิขอวิเข้าหินหน่อยขอวิกระหันเข้าหินหน่อย
โนอาไหลนะ
ตีใครใครได้ตี
เพื่อนๆกดตามมากันนะครับ
มีโนอาวิ่งเข้ามานะ
เป็นยัดวันเรานะพันเบนจะยัดวันเรานะ
นี่
เติมมาเติมมาไหนเติมมาเร็ว
เออนี่เลยอ่ะ
แตกหมัว
ๆได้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 
แล้วแตกเนาะ
ตีว่าตีว่า
ตีอยู่ตีอยู่
เราเหลือเยอะไหมครับ
มันมีมีตัวเซฟตี้ป่าวะ
เหลือเหลือประมาณสองตี
ภูมาไว้นะภูมาไว้นะภูมาที่หินมานะคนนึง
ปั๊มปั๊มพาเตีย
ว่าแตกปะ
เฮ้ย
แตกแตก
ต่ออ่ะ
แตกแล้วกดลงไปสาม
ต่อต่อจะหมดแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยเบนได้
มัน
ตีหินให้หมด
คนตีหินผมไปแล้วไปแล้ว damage ไม่มี damage ไม่มีตีหินไป
ภูมา
ไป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 
ตีภูมา
แม่ตี
หินด้วยภูมาที่หินด้วย
ตีหินอย่างเดียวตีหินอย่างเดียวตีหิน
ภูมาตรงหินอ่ะ
แตก
ไม่ได้